มาฝากนะคะ จะเป็นแนวทางตัวเลขของเซียนพรหมสำหรับชุดล่างก่อนนะคะ เอาเซียนพรหมชุดล่างไปก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นของปู่ซุ่มเงียบเนาะ ของปู่ซุ่มเงียบกับเขานะคะ เดี๋ยวเด้อ ของปู่ซุ่มเงียบเข้า 51 นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ มื้อนี้ฉบาจะได้สำนักใดเนี่ยมาฝากมาต้อนกับคอมเมนต์รอคอยพูดคุยกัน แต่ว่าที่แน่ๆ นะคะ ฉบาเห็นไลน์ของคุณแม่เกสรเนาะ เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วเด้ แต่ว่าฉบายังบ่ทันละเข้าไปเบิ่งว่าเป็นล่างหรือเป็นบนนะ เป็นชุดใดนะคะ เดี๋ยวจั่งใดฉบาสิมาอัปเดตในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะคะ คลิปนี้เอาของเซียนพรหมไปก่อนเนาะ สำนักที่แตกที่เข้าไปก่อนเด้อนะคะ รอคอยสำนักไหนก็พากันคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันไว้นะคะ แนวทางนะคะ แต่ละสำนักมีเข้ามีหลุดกันเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีเข้ามีหลุดกันทุกสำนัก เดี๋ยวฉบาขออนุญาตเปิดไลน์เพิ่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขแนวทางเพื่อสิให้มันถูกต้องบ่ผิดพลาด บอกง่ายๆโลดเนาะ อันนี้นะคะ แนวทางของคุณพ่อเซียนพรหมเพิ่นนะคะ เข้าเป็นชุดไหนบ้างของเซียนพรหมเพิ่นนะคะ เลขติดล่างมาที่ 1 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นติดล่าง 5 กับ 1 มาด้วยกันนะคะ หลัก 10 มา 5 หลักหน่วยมา 1 นะคะ แตกไปที่ 51 นะคะ เข้าไปที่ 51 เนาะ เพิ่นเพิ่งจับชุด บอกง่ายๆ แต่ฉบาติดตามเพิ่นมา 2 ปี เข้าปีที่ 2 แล้วนะคะ 2 ปีเนาะ 2 ปีแล้วเข้าปีที่ 3 ซั่นดอกนะคะ เฉพาะฉบาเฮ็ดแนวทางเพิ่นมาตั้งแต่ปี 66 แล้วก็มาปี 67 แล้วก็นี่เป็นปี 68 แล้วเนาะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เซียนพรหมเพิ่นจับคู่ให้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ปรากฏว่ารอบแรกเนาะ เพิ่นจับคู่ให้เฮานะคะ แตกเลยนะคะ แตก 51 ตรงๆ เลยนะคะ รอติดตามกันเนาะ เอา วันนี้ก็ได้มาครบนะคะ เลขติดล่างหลัก 10 หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างนะคะ ได้มาเบิดนะคะ แล้วก็เพิ่นจับคู่มาให้อีกเด้อค่ะ รอบนี้ เพิ่นจับคู่มาให้อีกนะคะ เป็นงวดที่ 2 นะคะ ตั้งแต่ฉบาติดตามเพิ่นมา 2 ปีนะ เป็นงวดที่ 2 นะคะ มาดูด้วยกัน งวดวันที่ 17 เนาะ เอาสำหรับผู้ใดที่มีแนวทางดีๆ เด็ดๆ อยากนำเสนอทางช่องเฮานะคะ อยากลงทางช่องแบ่งปันนะคะ แบ่งปันเพื่อบอกบุญนะคะ บอกง่ายนะคะ ผู้ใดอยากแบ่งปันนะคะ อยากให้เอฟซีได้โชคได้ลาภนำกะสามารถติดต่อแอดไลน์ฉบามาได้เด้อ ผู้ใดอยากลงทางช่องนะคะ สามารถลงได้นะคะ อันนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นเลขติดก่อนนะคะ เลขติด ไปเทียละสเต็ปเด้อค่ะเด้อ เลขติดจะมี 2 8 9 เลขติดจะมี 3 ตัวนะคะ 289 นี่ต้องมาแน่นอน 1 ตัว หรือว่ากอดข้อกันมาได้นะคะ เห็นว่างวดที่แล้วมา 2 ตัว 51 นะคะ แล้วก็หลัก 10 มาเนี่ย 10 หลัก 10 มา 0 2 8 9 นะคะ หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยมี 1 มี 4 มี 7 แล้วก็มี 8 นะคะ ชุดเด่นนะคะ เพิ่นจับชุดเด่นให้หกคู่ ชุดรองนี่ ชุดรองแปดหางนะคะ เดี๋ยวฉบาสิแยกให้เนาะ ชุดเด่นชุดรองเนาะ เอาตามนี้เด้อ อันนี้เป็นชุดเด่นนะคะ เอาเด่นก่อน ในชุดเด่นเพิ่นก็วงกลมเด่นมาให้พร้อมนะคะ มี 01 07 81 27 91 แล้วก็ 87 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดรองมาเนี่ย ตัวรองก็จะมี 04 21 24 28 84 88 94 97 นะคะ อ่ะ มื้อนี้วันที่ 8 เนาะ ลงวันที่ 8 ลงวันที่ 8 นี่ชุดเด่นรอง แคปหน้าจอค่ะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นนะคะ เด่นมาสามหาง เน้นไปที่ เน้นสามหางนี่เด้อค่ะ อันนี้ชุดรองนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ มักชอบติดตามค่ะ บ่มักปล่อยผ่าน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ใส่ดุลพินิจในการรับชมนะคะ ผู้ใดมักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไป เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้นำเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เจอกันกับแนวทางตัวเลขของปู่ซุมเงียบเนาะ เดี๋ยวฉบาลงให้แล้วกะ คลิปต่อไปอีกน่าจะเป็นของคุณแม่เกสร เพราะว่าแม่เพิ่นส่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวฉบาเข้าไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นส่งชุดใดมาให้นะคะ เดี๋ยวฉบาสิได้ลงอัปเดตให้ทุกคนเนาะ ใครที่รอนะคะ รอของเซียนใดเนี่ยกะคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวฉบาลงคลิปให้นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฉบาขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องภูผาชาแนล ฉบาพารวยไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยทั้งสองช่องทางด้วยค่ะเด้อ สุดท้ายนี้ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ